สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้เรากลับมารีวิวกับงานเสื้อทีมกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นเสื้อปั่นจักรยานนะคะ เสื้อจักรยาน เสื้อขี่จักรยาน เสื้อปั่นจักรยาน เสื้อเข็นจักรยานก็ได้ค่ะ จะใส่เสื้อทำอะไรกับจักรยานก็ได้นะคะสำหรับสีสันวันนี้นะคะ สวยมากสีแบบเจ็บมากชัดมากเด่นมากนะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ จากพี่ๆฟิตเนสไลฟ์สไตล์นะคะ ที่สั่งงานเสื้อทีมเข้ามาค่ะ เสื้อทีมวันนี้นะคะ ที่เห็นหน้ากล้องตอนนี้เลยสดมากก็คือจะเป็นโทนสีแดงนะคะ แล้วก็ไล่เฉดสีมาเรื่อยๆจนถึงสีดำเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อใกล้ๆกันนะคะ ความพิเศษของตัวเสื้อจักรยาน เสื้อปั่นจักรยานนะคะ ก็จะมีหนึ่งก็คือเสื้อเขาจะเป็นซิปนะคะ นี่ให้ดูนะคะ คอจากคอด้านบนนะคะ จะเป็นซิปยาวยาวมาทั้งตัวเลยนะคะ ยาวมาถึงชายเสื้อเลย ถึงชายเสื้อด้านล่างสุดนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ที่ชายเสื้อนะคะ จะมีการจ้ำเอว เหมือนกับว่าเวลาพี่ๆปั่นจักรยานเนี่ย พอใส่ของใส่อุปกรณ์ที่ด้านหลังแล้วอะค่ะ ก็จะเป็นเสื้อจำเอวด้วย จะทำให้กระชับเข้ารูปมากขึ้นนะคะ งานเสื้อจริงเป็นสีแดงสดนะคะ ถ้าในกล้องเขาอาจจะออกสีส้มอ่อนหรือสีจืดๆไป อันนั้นคือแสงเข้ากล้องนะคะ งานจริงคือสีแดงสดเลย แดงส้มสดเลยค่ะ สวยมากนะคะ แล้วก็ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ เป็นการไล่เฉดสีหมดเลย รวมไปถึงแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อที่เห็นนะคะ ก็จะไล่จากแดงค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะคะ สวยมาก สีสวยมากนะคะ แล้วก็งานออกแบบด้วยชื่อทีมนะคะ เอาไว้ตรงหน้าอกอย่างเดียว แล้วก็เล่นเรื่องสีเลย เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เสื้อตัวนี้ค่ะเด่นมากเลยนะคะ แล้วก็หนึ่งเมื่อกี้คือจะเป็นซิปยาวใช่ไหมคะซิปยาวทั้งตัวลงมานะคะ แล้วก็2ก็คือจะมีงานจ้ำเอวที่ชายเสื้อนะคะ ความพิเศษต่อมานะคะ ข้อ3เดี๋ยวจะพลิกเสื้อให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ ใต้รักแร้ใต้ด้านข้างลำตัว ด้านลำตัวทั้งแถบตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นสีแดงสดตอนนี้นะคะ ที่กล้องมองอยู่เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ จะเป็น ผ้าพิเศษนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ทั้งแถบเลย ตรงนี้ยาวทั้งแถบลงมาตรงนี้นะคะ ทั้งแถบนี้ค่ะ ผ้าเขาจะเรียกว่าผ้าหายใจได้ ผ้าหายใจได้หมายความว่าจะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ อยากให้เห็นชัดๆเลย แต่เข้าไปดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะพอเห็นอยู่นะคะ เห็นไหมเห็นไหม แป๊บหนึ่งนะคะ จะพยายามให้ลูกค้าเห็นคุณภาพงานที่เราทำมา <laughs> เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นนิดนึงเห็นนิดนึงไม่เป็นไร พอมือเข้ามาแล้วช่วยได้นิดนึงเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ผ้าในส่วนช่วงนี้นะคะ ที่เป็นสีแดง จะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีมากๆนะคะ งานเสื้อที่ตัวเป็นพันนะคะ ของร้านเราไม่ถึงนะ ร้านเราไม่ถึง งานเสื้อตัวเป็นพัน งานเสื้อนำเข้าของต่างประเทศนะคะ แบรนด์ต่างๆเนี่ย เขาจะมีการใส่เรื่องผ้าระบายอากาศเข้ามาตรงนี้นะคะ เพื่อที่ให้ลูกค้าค่ะ พอได้ใส่เสื้อแล้วเนี่ย เวลาปั่นจักรยานหรือออกกำลังกายอะค่ะ แล้วร้อนหรือว่าช่วยเรื่องระบายอากาศให้ลมเข้าค่ะ จะดีมากขึ้น ถ้าเนื้อผ้าปกติ ถ้าเป็นปกติจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผ้าปกติที่พิมพ์ลายเข้าไปนะคะ จะมีความคมชัดอยู่แล้ว แต่จะแล้วก็จะช่วยเรื่องการระบายอากาศผ้าแห้งเร็วอยู่แล้ว แต่สำหรับปั่นจักรยานนะคะ ก็จะพิเศษเพิ่มขึ้นก็คือจะมีด้านข้างตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะทำให้ลูกค้าที่ใช้ปั่นจักรยานแล้วเนี่ย ก็จะช่วยเรื่องระบายความร้อนได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เราใส่ให้ทั้ง2แถบเลย2แถบหมายความว่าด้านซ้ายเราก็มีผ้าระบายอากาศให้นะคะ แล้วก็ด้านขวาเราก็ใส่ไปให้ด้วยเช่นกัน ก็คือทั้ง2แถบเหมือนกันเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูด้านหลังตัวเสื้อนะคะสำหรับด้านหลังตัวเสื้อก็สามารถออกแบบใส่ข้อความได้เช่นกันนะคะ อยู่ที่ลูกค้าสะดวกเลยค่ะ อย่างตัวขวาสุดนะคะ เขาก็จะใส่คำว่า AA AA ก็คือเป็นชื่อของคนใส่นั่นเอง เดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่ข้อความว่าอะไรนะคะ นี่ค่ะ ตัวต่อมานะคะ ด้านหลังก็คือใส่คำว่าเจมจิ แล้วก็มีชาร์ป20ด้วย ไม่แน่ใจว่าใช่เจมจิที่เป็นดาราหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าใช่ก็แอบดีใจ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอบคุณมากๆ เพราะว่าที่ลูกค้าให้โอกาสทางร้านสั่งงานเสื้อเข้ามาก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็คืองานเสื้อปั่นจักรยานเนี่ยเขาจะมีกระเป๋าอยู่ด้านหลัง ที่เห็นเป็นช่องๆเย็บๆเป็นเหมือนย่นๆด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋านะคะ ที่ทำให้ลูกค้าค่ะ สามารถใส่ของได้นะคะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่เลยนี่ค่ะ ที่มี3ช่องอะค่ะ ด้านในคือเป็นกระเป๋านะคะ สามารถใส่อุปกรณ์ของจักรยานหรือโทรศัพท์ก็ได้อยู่ที่ลูกค้าสะดวกเลยค่ะว่าเวลาเราปั่นจักรยานเราอยากพกอะไรไปด้วยนะคะ ยาดมยาอมยาหม่องได้หมด <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพี่ๆทีม Life style Team นะคะฟิตเนสไลฟ์สไตล์ที่สั่งงานเสื้อเข้ามานะคะ สีจริงสวยมากนะคะ สดมากชัดมากนะคะ เด่นมากค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ